ตอนนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ หลังจาก part ก่อนๆนะครับ3 part ที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไปทางในเรื่องที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับการฆาตกรรมเลือดสาดนะเพราะงั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้จะเป็นการไถ่โทษกันแล้วกันนะครับผมจะทำให้ในเรื่องที่ เคยรุนแรงเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องน่ารักมากขึ้นนะครับ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆจะโอเคกับมัน แล้วก็มีความสุขฝันดีนะครับโอเคนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตุ๊กตากันบ้างนะครับ แน่นอนว่าทุกคนก็จะรู้จักตุ๊กตาพวกบาร์บี้เฟอร์บี้ บายอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับตัวล่าสุดของเราคือเฟอร์บี้ถูกไหม เฟอร์บี้เป็นตุ๊กตาที่มีความสามารถที่จะกินข้าวได้ร้องเพลงได้แล้วก็อะไรได้หลายๆอย่าง นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราจะพูดถึงตุ๊กตาน่ารักน่ารักนี่แหละนะครับในแบบของผมกันบ้างว่าตุ๊กตาน่ารักน่ารักนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ และอย่างที่บอกว่านี่คือการไถ่โทษของ3คลิปที่ผ่านมาเพราะงั้นเนี่ยตุ๊กตาตัวเดียวอาจจะไม่พอนะครับ เพราะงั้นผมจะจัดอันดับเป็น top 10 ให้เลย เริ่มจากตัวแรกครับ ตุ๊กตาอันดับที่ 10 นี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยมีชื่อว่าคริสติน่านะครับเป็นตุ๊กตาที่ดีครับแล้วก็เป็นตุ๊กตาที่ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วพอสมควรนะครับน่าจะมาจากศตวรรษที่ 18 นะครับก็คือนานแล้วนะครับระดับหนึ่งก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ไปเจอตุ๊กตาตัวนี้นะครับที่ ร้านขายของเก่าครับเพราะเขารู้สึกว่าสะดุดตามากนะครับกับตุ๊กตาที่แบบ หัวยุ่งๆตัวนี้นะครับ จนเจ้าของร้านเนี่ยเดินมาบอกกับเธอเองนะครับว่าตุ๊กตาตัวนี้อยากจะไปอยู่ด้วยนะครับ เธอก็เลยยอมซื้อตุ๊กตาตัวนี้กลับมานะครับแล้วก็ เอาให้กับลูกสาวของเธอ ซึ่งลูกสาวของเธอเนี่ยชื่อว่าจัสมินนะครับเพิ่งจะ6ขวบเท่านั้นเอง แล้วลูกสาวก็เลยตั้งชื่อตุ๊กตาตัวเนี้ยว่าคริสติน่า แล้วก็เหมือนกับเด็กผู้หญิงทั่วไปนะครับที่ชอบเล่นตุ๊กตานะครับตุ๊กตาเป็นของใหม่ถูกไหมเขาก็จะแบบอาบน้ำกับมันนะครับพาไปโรงเรียนด้วยกัน เพียงแต่ว่าผ่านไปไม่กี่วันครับจัสมินก็ตัดสินใจให้คริสติน่าเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับคือไม่เอาไปโรงเรียนแล้วด้วยเหตุผลที่ว่าคริสติน่าบอกกับจัสมินครับว่าคริสติน่าเบื่อที่จะต้องไปโรงเรียนทุกวันนะครับ และอยู่มาวันหนึ่งครับเพื่อนที่สนิทที่สุดของจัสมินนะครับก็มาเล่นตุ๊กตาตัวนี้แหละนะครับก็คือ ผมขอเรียกว่าคริสตี้กันแล้วกันนะครับมาเล่นตุ๊กตาคริสตี้ตัวนี้แล้วก็ทำขาของตุ๊กตาหักนะครับซึ่งจัสมินเสียใจมากนะแล้วก็บอกกับพ่อแม่ว่า เราจะต้องจัดงานศพส่วนของเท้าตรงที่หักเนี่ย ให้กับตุ๊กตาตัวนี้ เราก็จำเป็นที่จะต้องเชิญแขกมางานที่เป็นคนจริงๆนะครับคือจัดงานศพเหมือนของคนจริงๆเลยซึ่ง พ่อกับแม่ก็คิดว่านี่เป็นจินตนาการแบบเด็กๆนะครับแบบว่ามีเพื่อนในจินตนาการอะไรทำนองนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นครับเพราะว่ามีกลางดึกคืนหนึ่งนะครับหลังจากที่ผ่านงานศพไปแล้วเนี่ย จัสมินก็วิ่งมาหาพ่อแม่นะครับแล้วก็ร้องไห้มาเลยบอกว่าคริสติน่ารู้สึกเจ็บเท้ามากเพราะว่าเท้าเนี่ยโดนมดรุมกัดอยู่นะครับ แล้วก็พยายามบอกพ่อแม่ว่าเราจะต้องไปขุดหลุมตรงนั้นเนี่ยที่ฝังเท้าของตุ๊กตาไว้ครับ แล้วก็ขุดเอาขึ้นมานะครับซึ่งโอเคครับพ่อแม่ก็ยอมทำตามเพราะว่าจัสมินก็แบบคะยั้นคะยอเต็มที่นะครับคือต้องทำให้ได้นะครับ พอขุดเอาเท้าของตุ๊กตาขึ้นมาก็พบว่ามีมดรุมอยู่ที่เท้าตรงที่หักเนี่ยของตุ๊กตาจริงๆซึ่งตอนนั้น คนเป็นแม่นะครับก็เริ่มจะคิดแล้วว่าอันนี้มันอาจจะไม่ใช่จินตนาการของเด็กขวบแล้วแหละ ในที่สุดครับ คนที่เป็นแม่เนี่ยก็ตัดสินใจเอาตุ๊กตาคริสตี้เนี่ย เก็บล็อกเอาไว้ในเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับเป็นหีบกล่องกุญแจ ที่ล็อกกุญแจได้นะพูดผิดเป็นหีบที่ล็อกกุญแจได้แล้วก็เก็บไว้ที่ใต้หลังคานะครับ โดยคนที่เป็นแม่เนี่ยก็ได้บอกกับลูกสาวนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย7 ขวบแล้วนะบอกว่าตุ๊กตาคริสตี้เนี่ยเดินทางไปหาครอบครัวที่อังกฤษนะเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ตุ๊กตาจะไม่อยู่นะครับซึ่งหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านเลยมานะครับแล้วก็ครอบครัวนี้ก็ได้ย้ายบ้านนะครับ ส่วนตัวของคนที่เป็นแม่เองเนี่ยก็ได้เอาตุ๊กตาตัวนี้นะครับคริสตี้เนี่ยมาขายใน eBay นะครับซึ่งในสุดท้ายเนี่ย คนที่มาซื้อก็คือชาน่านะครับซึ่งเป็น ผู้หญิงที่ทำงานเกี่ยวกับการพิสูจน์เรื่องลี้ลับนะครับ แต่หลังจากที่ซื้อไปไม่นานนะครับชาน่าก็เริ่มจะรู้สึกถึงความผิดปกติของตุ๊กตาคริสตี้นะครับว่า มีบางอย่างที่มันไม่เหมือนตุ๊กตาทั่วไปแต่ว่าไม่ได้ถึงกับรบกวนการใช้ชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าเธอสังเกตว่าบางครั้งเนี่ย ตุ๊กตาตัวนี้สามารถยกเก้าอี้ได้เองหรือว่านั่งในท่าที่เธอไม่ได้จัดให้นะครับหรือว่า ก่อนที่เธอจะออกจากบ้านเนี่ยเธอหันกลับมาแล้วมักจะเห็นว่ามันโบกมือให้นะครับแล้วก็คริสตี้ไม่ชอบถูกถ่ายรูปนะครับคือทุกครั้งที่พยายามจะถ่ายรูปเนี่ย กล้องก็จะติดติดดับดับหรือไม่ก็ดับไปเลยนะครับแต่ก็ พอจะมีรูปอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะมีน้อยก็ตาม แล้วก็ทุกครั้งที่ชาน่าพยายามจะหวีผมให้กับคริสตี้เนี่ย พอหวีผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับในเช้าวันต่อมาวันรุ่งขึ้นเนี่ย ผมของคริสติน่าก็จะกลับมายุ่งเหมือนเดิมเหมือนกับว่าคริสตี้เนี่ยพอใจอยู่แล้วที่ผมของมันเป็นอย่างนั้น และทั้งหมดที่ว่ามาก็คือเรื่องราวนะครับของตุ๊กตาอันดับที่10ครับ ต่อไปนะครับมาพูดถึงตุ๊กตาอันดับที่9ที่ผมจะนำเสนอดีกว่าตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่าเมอร์ซี่นะครับซึ่งเมอร์ซี่ก็เป็นตุ๊กตาหนึ่งตัวนะครับที่ถูกขายกันบนอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ โดยที่เจ้าของคนล่าสุดเนี่ยก็ตั้งใจที่จะลองของนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะเจอรุนแรงขนาดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเธอซื้อตุ๊กตานี้มานะครับจากการสุ่มว่ามันน่าจะเป็นตุ๊กตาที่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับเธอก็ใช้กล้องถ่ายรูปนะครับซึ่งเป็นกล้องจับพลังงานนะครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักเนี่ย จะเป็นกล้องที่พอ พอมันเจอพลังงานอะไรแล้วจะเห็นแสงเป็นวงๆอยู่ตรงจุดที่มีพลังงาน ซึ่ง เมอร์ซี่เองก็มีพลังงานอันนี้อยู่ในตุ๊กตาด้วยนะครับ และในคืนนั้นเองนะครับ ในห้องที่เธอใช้ถ่ายรูปเมอร์ซี่นี่แหละ วิทยุนะครับก็ทำการหมุนเปลี่ยนคลื่นเองไปเรื่อยๆได้นะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็หลังจากนั้น 2 วันนะครับ เธอก็ตื่นขึ้นมานะครับ ตอนกลางคืนแล้วก็เห็นว่า คือได้ยินเสียงนะครับเมอร์ซี่ตกลงมาจากชั้นวางของที่เธอวางตุ๊กตาเอาไว้นะ แต่ว่า สิ่งที่เธอเห็นก็คือ ปกติแล้วเนี่ยตุ๊กตาพอร่วงลงมาจากชั้นวางของมันควรจะต้องล้มนอนไม่เป็นท่าอยู่กับพื้นถูกไหมเพียงแต่ว่า เมอร์ซี่ตกลงมาจากตู้ตัวนั้นนะครับ โดยที่ตุ๊กตาเนี่ยยังคงยืนสองขาบนพื้นด้วยขาของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เจ้าของนะครับก็เลยเชื่อจริงๆนะครับว่าตุ๊กตาตัวนี้จะต้องมีพลังงานลี้ลับอะไรบางอย่าง ก็เลยตัดสินใจเก็บตุ๊กตาเมอร์ซี่เนี่ยแยกเอาไว้ห่างๆจากตัวเองนะครับ เพราะว่าเธอรู้สึก ไม่สบายใจทุกครั้งที่มีตุ๊กตาตัวนี้อยู่ใกล้ๆ ตุ๊กตาตัวต่อมานะครับมีชื่อว่าเอมิเลียนะครับ ซึ่งเป็นตุ๊กตาเก่ามากนะครับอายุ น่าจะ100กว่าปีได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ประมาณยุค 1878 นะครับ ถึง 1900 ประมาณนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะนานมาก แล้วก็ เป็นตุ๊กตาที่กษัตริย์แห่งอิตาลีนะครับได้มอบให้กับ ทหารที่เป็นเพื่อนสนิทของตัวเอง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทั้งตัวกษัตริย์เองแล้วก็ทหารคนนี้เนี่ยก็ ถูกฆ่าตายนะครับ ด้วยเหตุในเหตุการณ์ล้มบัลลังก์นะครับ ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก็เลยตกเป็นของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ามารีนะครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของทหารคนนั้นนั่นเอง โดยมารีเนี่ยได้ตั้งชื่อตุ๊กตาตัวนี้ว่าเอมิเลีย และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ มารีกับเอมิเลียเนี่ยก็ผูกพันกันมากนะครับ รักกันแล้วก็จะต้องหิ้วตุ๊กตาตัวนี้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือครั้งที่ 2 ซึ่งอยู่ในช่วงนั้นทั้งสองสงครามเลยนะครับทำให้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยสูญเสียแขนขานะครับ ไม่ใช่แขนขาเสียบอกว่าเสียแขนนะครับ ทั้งสองข้างขายังอยู่นะครับ หนังศีรษะนะครับก็คือ ส่วนหัวของตุ๊กตาบางส่วนก็หายไป แล้วก็รวมถึงเส้นผมด้วยนะครับ ที่หายไปจากแรงระเบิดนะครับ ที่เกิดจากการโจมตีแต่ว่ายังไงซะนะครับ เอมิเลียก็ยังคงเป็นตุ๊กตาเพื่อนรักนะครับของมารีแล้วก็เธอก็ยังคงกอดตุ๊กตาตัวนี้เสมอ จากคำพูดนะครับของคนอื่นๆที่อยู่ในหลุมหลบภัยเดียวกันในช่วงสงครามเนี่ยบอกว่าเขาได้เห็นตุ๊กตาเอมิเลียเนี่ยส่งยิ้มให้เขาระหว่างที่ตุ๊กตากำลังอยู่บนตักของมารีนะครับ ส่วน มารีเองก็บอกว่าตอนสมัยที่ตุ๊กตาตัวนี้ยังมีแขนอยู่นะครับตุ๊กตาตัวนี้เคยส่ง ตาปิ๊งๆให้เธอนะครับคือกระพริบตาให้แล้วก็มือของมันสามารถขยับเองได้นะครับ แล้วก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ตุ๊กตาเอมิเลียเนี่ยพูดกับเธอเลยว่ามันไม่ดีเลยนะซึ่งผมไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับแต่ว่า แม้แต่ตัวมารีเองก็ยังไม่มั่นใจว่าเธอหูแว่วหรือว่าฟังผิดหรือเปล่าแต่ว่า จริงๆแล้วตุ๊กตาเอมิเลียเนี่ยมี กล่องนะครับ ซึ่งสามารถส่งเสียงได้เพียงแต่ว่ามันพังมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนโดนระเบิดนะครับ แต่ว่ายังไงซะมารีก็บอกว่าเธอดีใจที่ตุ๊กตาพูดกับเธอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ด้วยความผูกพันเนาะ มารีก็เลยตั้งชื่อลูกสาวของเธอนะครับ ว่าเอมิเลียตามชื่อของตุ๊กตาตัวนี้ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับ ผู้หญิงที่ชื่อมารีที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาเอมิเลียก็เลยตกอยู่กับลูกสาวของเธอ ซึ่งชื่อเอมิเลียเหมือนกันนะครับ โดยลูกสาวเนี่ยบอกว่าเธอได้ยินเสียงตุ๊กตาตัวนี้สะอื้นร้องไห้นะครับ เหมือนกับว่า ตุ๊กตาเอมิเลียเนี่ยยังคงคิดถึงมารีซึ่งเป็นเจ้าของเดิมของเธออยู่ มาต่อกันที่ตุ๊กตาอันดับที่ 7 นะครับ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าอลิสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถึงที่มาที่ไปของชื่อกันแล้วกัน เรื่องมีอยู่ว่านะครับหลานของเจ้าของเดิมนะครับ ได้บอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมีวิญญาณเพื่อนสนิทของคุณย่าสิงอยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนสนิทของคุณย่าคนนี้ชื่อว่าอลิสนั่นเองนะครับ โดยที่ เธอก็ได้เก็บตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเอาไว้ในกล่องเก็บตุ๊กตาแล้วล็อกกุญแจเป็นอย่างดีนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุครับว่าทำไมถึงจะต้องเก็บเอาไว้มิดชิดขนาดนั้น แต่หลังจากนั้นนะครับตุ๊กตาอลิสเนี่ยก็ได้ถูกเอาออกมาแสดงโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าความน่ากลัวก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ก็คือ ทุกคนที่เดินผ่านนะครับ รู้สึกได้ว่าตุ๊กตาอลิสเนี่ยกำลังมองตามอยู่ และถ้าหากว่าตุ๊กตาตัวนี้ไม่พอใจใคร สีหน้าของตุ๊กตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาหูนะครับ ไปแนบเอาไว้ใกล้ๆกับริมฝีปากของตุ๊กตาตัวนี้ จะได้ยินเสียงกระซิบที่เย็นเยือกกลับมานะครับ น่าจะได้ยินกันในหลายประโยคทีเดียว แต่ว่าประโยคที่เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดที่อลิสเคยพูด นั่นก็คืออลิสบอกว่าฉันอยากอยู่โดดเดี่ยวและทรมานอย่างนี้ต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของตุ๊กตาที่มีชื่อว่าอลิสนะครับ โอเค ทีนี้เราไปที่อันดับที่ 6 กันเลยดีกว่าเนาะไปอย่างรวดเร็วนะครับ จะได้ประหยัดเวลา โอเค ตัวต่อมานะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้มีชื่อว่าปูป้านะครับ ซึ่งปูป้าเป็นตุ๊กตาผ้านะครับ ซึ่งถูกตั้งใจให้ทำออกมาแล้วดูเหมือนคนจริงๆนะครับ โดยเฉพาะส่วนของเส้นผม เพราะว่าเส้นผมเนี่ยเป็นเส้นผมที่มาจากคนจริงๆ โดยเจ้าของเดิมของตุ๊กตาที่ชื่อปูป้านี้นะครับเป็นเด็กผู้หญิงครับ ชาวอิตาเลียนนะครับ ตั้งแต่อายุ 5-6 ขวบเลย แล้วก็ ผูกพันกับมันมากนะครับ จนเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนะครับ หลายปีเลยเดียวจนตอนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็แก่ชราแล้วนะครับ เธอได้เล่าให้ลูกๆหลานๆฟังนะครับ เกี่ยวกับตุ๊กตาของตัวเองที่ชื่อว่าปูป้าเนี่ยว่าปูป้าเป็นเพื่อนที่ดีของเธอในทุกๆสถานการณ์นะครับ เป็นเพื่อนเล่นเป็นทุกอย่างเลยสำหรับเธอ แล้วก็แม้แต่เคยช่วยชีวิตเธอเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเธอก็ย้ำจริงๆว่าตุ๊กตาตัวนี้มีชีวิตจริงๆ และหลังจากที่เจ้าของเดิมนะครับ ก็คือผู้หญิงคนนั้นนะครับ ได้เสียชีวิตไป ปูป้าเนี่ยก็ได้ถูกเก็บเอาไว้ในกล่องกระจกใสนะครับ เพื่อเป็นการตั้งโชว์นะครับ เพียงแต่ว่าคนอื่นในครอบครัวเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกๆนะครับ หลังจากที่เจ้าของของมันเนี่ยเสียชีวิตไป มันก็กลับค่อยๆดูมีชีวิตขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ ในบางครั้งเนี่ยคนในบ้านก็จะรู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงเคาะตู้กระจกนี้นะครับเบาๆ แล้วก็เวลาที่เดินผ่านตู้กระจกของปูป้าบางคนก็สังเกตเห็นว่าสีหน้าของมันเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปรวมถึงท่าทางด้วยที่ค่อยๆมีการจัดท่าทางของตัวเองเปลี่ยนไปนะครับทั้งๆที่ตุ๊กตาปูป้าเนี่ยถูกจับเอาไว้ในกล่องโชว์ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้นะครับบางคนก็ยังสังเกตเห็นสีหน้าและท่าทางของตุ๊กตาปูป้าที่เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆทีนี้เรามาต่อกันในตุ๊กตาอันดับที่5นะครับที่ชื่อว่าฮาโลนะครับฮาโลเนี่ยเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ถือว่าโด่งดังมากๆในอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเป็นตุ๊กตาผีสิงตัวแรกที่ถูกเอาออกมาขายใน eBay นะครับเมื่อปี 2003 โดยฮาโลเนี่ยเคยถูกใช้ในการถ่ายหนังสั้นเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งคนในกองถ่ายนะครับ สังเกตว่ามันขยับตัวเองได้โดยที่ไม่ได้มีใครไปจับมันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยฮาโลก็ มีการเปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนที่ครอบครองมันเนี่ยพูดถึงการได้ยินเสียงแปลกประหลาดแล้วก็ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองในห้องที่ไม่มีใครนอกจากตัวเขาเองกับตุ๊กตาตัวนี้ ซึ่งเหมือนกับว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยจะสามารถขยับเปลี่ยนท่าทางเองได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีหน้าได้รวมถึงเจ้าของทุกคนมีอาการเหมือนกันก็คือจะมีอาการเจ็บป่วยครับ จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับก็ยังมีการสำรวจนะครับเป็นทีมสำรวจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะครับก็ ผู้นำทีมนะครับก็ได้ทำการ พิสูจน์ตุ๊กตาที่ชื่อว่าฮาโลนี่แหละแต่ว่า ก่อนที่ทำการพิสูจน์เนี่ย ผู้นำทีมก็เกิดการป่วยนะครับก็คือเป็นไมเกรนอย่างหนักนะครับ ปวดขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็หลังช่วงล่างนะครับก็คือใกล้ๆก้นนะจนในที่สุดครับก็ต้องระงับการพิสูจน์ตุ๊กตาตัวนี้ไปแล้วก็แอนโทนีเองซึ่งเป็นหัวหน้าทีมนะครับก็เริ่มสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่แปลกประหลาดนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเจ้าของตุ๊กตาฮาโลตัวนี้เนี่ยก็คือแอนโทนีเองนะครับก็คือหัวหน้าทีมคนนี้นี่แหละเป็นเจ้าของเลยนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่าเห็นตุ๊กตาฮาโลเนี่ยขยับตัวเองได้แล้วก็ได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้ของเด็กทารกออกมาจากตุ๊กตาตัวนี้ด้วย อันดับต่อมานะครับตุ๊กตาลำดับที่ 6 ของเราผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักตุ๊กตาหน้าตาแบบนี้นะครับนั่นก็คือตุ๊กตาวูดูนั่นเองซึ่งมักจะถูกใช้เกี่ยวกับเรื่องของมนต์ดำไสยศาสตร์ของทางฝั่งยุโรปนะครับ ตุ๊กตาวูดูตัวนี้นะครับถูกซื้อมาจากเว็บ eBay อีกแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2004 นะครับโดยตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยถูกส่งมาแบบ แพ็กเกจเรียบร้อยเลยอยู่ในกล่องโลหะสีเงินนะครับซึ่งมีลักษณะเหมือนกับโลงศพเล็กๆและเรื่องราวแปลกประหลาดนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ ผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยครับเอาตุ๊กตาตัวนี้ออกมาจากกล่องที่หน้าตาเหมือนโลงศพนั่นแหละก็คือตุ๊กตาตัวนี้ตามหลอกหลอนเธอตลอดเวลา และด้วยเหตุผลนี้นะครับผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก็เลยพยายามที่จะเอามันไปเผานะครับแต่ว่าก็เผาไม่ไหม้ครับ แล้วก็พยายามจะทิ่มด้วยกรรไกรหรือว่าพยายามจะตัดด้วยมีดนะครับแต่ก็ไม่ได้ผลเหมือนกันจนสุดท้ายเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปฝังไว้ที่สุสานนะครับ เพียงแต่ว่าพอเธอกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้พบว่าตุ๊กตาวูดูตัวนี้กลับมานอนอยู่หน้าประตูบ้านเธอในสภาพที่ตัวเปื้อนดิน ในที่สุดครับเธอก็เลยพยายามจะทำเหมือนเจ้าของเก่านะครับ ซึ่งก็คือเอามาไปขายใน eBay นะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากที่ขายไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตุ๊กตาก็ หายไปนะครับ หายไปจากผู้ซื้อนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเธอเหมือนเดิม ซึ่ง ผู้ที่ซื้อไปเป็นรายที่3นะครับ ก็คือทำการขายหลายครั้งนะครับ ครั้งที่3เนี่ย ผู้ซื้อบอกว่าพัสดุสินค้าเมื่อมาส่งเนี่ยมันเหลือแค่กล่องเปล่าเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาก็ยังคงกลับไปอยู่ที่หน้าบ้านเจ้าของเดิมของมัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าได้อ่านในคำเขียนนะครับที่ผู้ขายคนเก่าเนี่ยได้เขียนเอาไว้ใน eBay เขาบอกเอาไว้ว่าผู้ที่ครอบครองตุ๊กตาตัวนี้จะต้อง รักษากฎของมนต์ดำอย่างเคร่งครัด ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องเก็บมันให้พ้นจากสายตาของคนอื่นๆนะครับ แล้วก็ไม่นำตุ๊กตาออกมาจากกล่องเด็ดขาดนะครับ แปลว่า ไม่ว่าจะทำพิธีกรรมอะไรต้องทำในกล่องนั้นนะครับ ซึ่งนี่คือจุดที่เจ้าของใหม่ของตุ๊กตาตัวนี้ทำพลาดไป เอาละทีนี้เราก็มาถึงอันดับที่3กันแล้วนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่าแมนดี้นะครับ ซึ่งถูกมอบให้กับพิพิธภัณฑ์นะครับใน บริติชโคลัมเบียนะครับ ประเทศแคนาดามาตั้งแต่ปี 1991 แล้วนะครับ โดยเจ้าของเก่าเนี่ย บอกว่าสภาพเดิมนะครับ เสื้อผ้าขาดวิ่นแล้วก็มีรอยแตกเต็มตัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้มีอายุประมาณ 90 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ดูไม่ได้แตกต่างจากตุ๊กตาโบราณตัวอื่นๆมากนักนะครับ เพียงแต่ว่าแมนดี้เนี่ยมักจะมี ส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แปลกประหลาดอยู่เสมอ เริ่มต้นตั้งแต่ที่เจ้าของเก่านะครับ บอกว่าได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้ตอนกลางดึกนะครับที่ชั้นใต้ดิน ซึ่ง เมื่อเธอลงไปสำรวจนะครับ ก็พบว่ามันจะมีหน้าต่างระบายอากาศนะครับ ที่เป็นแบบเหมือนแบบเป็นบานเปิดได้นะครับ เปิดอ้าอยู่นะครับ ซึ่งมีตุ๊กตาตัวนั้นอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอจำได้ว่าเธอปิดไอ้ช่องระบายอากาศตรงนี้เนี่ยสนิทดีเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเธอก็มอบตุ๊กตาตัวนี้ให้กับพิพิธภัณฑ์ แล้วเหตุการณ์นี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับเธออีก แต่กลายเป็นว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดกลับมาเกิดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์แทนนะครับ นั่นก็คืออาหารบางส่วนหายไปจากตู้เย็นนะครับ แล้วก็พบว่าถูกซ่อนเอาไว้ในลิ้นชักทั้งที่ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ สิ่งของต่างๆก็มีการเคลื่อนย้ายนะครับ บางชิ้นก็หายไปเลยนะครับ ตุ๊กตาแมนดี้เองเนี่ยตอนแรกถูกจัดเอาไว้อยู่ตรงด้านหน้าทางเดินของพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ ก็ จะได้เจอกับอะไรผู้คนที่เข้ามาก็จะมองเห็นมันได้ทันทีนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ถูกย้ายมาไว้ใน ห้องด้านหลังนะครับ ก็คือถูกเก็บแยกเอาไว้ ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากให้แมนดี้เนี่ยทำลายตุ๊กตาตัวอื่นๆนอกจากนั้นนะครับยังมีผู้ที่มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ได้ พยายามถ่ายภาพนะครับ หรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ย หลายครั้งนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ากล้องของเขาเนี่ยจะมีอาการติดๆดับๆทุก 5 วินาทีเลยนะครับ จนกระทั่งไม่สามารถบันทึกภาพหรือว่าถ่ายภาพได้ จริงๆซึ่งก็น่าแปลกใจเหมือนกันที่เหตุการณ์นี้ก็ ถูกรายงานมานะครับจากผู้ที่เข้าไปเที่ยวชมตุ๊กตาโรเบิร์ตด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะรู้จักโรเบิร์ตอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะต้องมารู้จักตุ๊กตาอันดับที่2กันก่อนซึ่งก็คือแอนนาเบลนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในตุ๊กตาที่ดังมากๆถ้าใครเป็นคอภาพยนตร์แนวสยองขวัญน่าจะ เคยได้ยินเรื่องราวของตุ๊กตาตัวนี้บ้างนะเพราะว่า มัน เป็นเรื่องราวของตุ๊กตาที่อยู่ในหนังที่ชื่อว่า Conjuring นั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าภาพยนตร์ Conjuring เนี่ยถูกสร้างบนพื้นฐานของ เรื่องจริง โดยเหตุการณ์นี้นะครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1970 นะครับเมื่อคุณแม่คนหนึ่งนะครับ ได้ทำการเย็บตุ๊กตาผ้าเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกสาวของตัวเองที่ชื่อว่าดอนน่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยดอนน่าก็วางตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้บนเตียงนะครับเหมือนกับ เด็กผู้หญิงคนอื่นๆนั่นแหละที่มักจะมีตุ๊กตาไว้หัวเตียงนะครับ แต่แล้ว roommate นะครับก็เริ่มจะ roommate หมายถึง เพื่อนพยาบาลนะครับคือ เด็กผู้หญิงคนนี้เรียนพยาบาลเนาะ เพื่อนพยาบาลด้วยกันเนี่ยที่อยู่ห้องเดียวกันก็เริ่มจะสังเกตแปลกๆครับว่าแอนนาเบลมีการเปลี่ยนท่าทาง จากที่เคยเห็นครั้งที่แล้วนะครับก็คือจากที่นั่งเหยียดขาก็กลายเป็นนั่งไขว่ห้างมือกอดอกหรืออะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าที่แปลกขึ้นมาหน่อยก็คือ พบว่า ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย มานอนอยู่บนเตียงทั้งๆที่ก่อนหน้าที่จะออกไปเรียนด้วยกันนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้ก็ถูกวางเอาไว้นอกห้องนอนซะด้วยซ้ำแล้วก็ปิดประตูห้องมาไว้เรียบร้อยแล้ว และเพื่อเป็นการไขข้อสงสัยของตัวดอนน่าเองแล้วก็เพื่อนร่วมห้องนะครับเขาก็เลยได้ขอความช่วยเหลือของคนทรงนะครับให้มาดูตุ๊กตาตัวนี้ให้หน่อยซึ่งคำตอบที่ได้มาก็คือตุ๊กตาตัวนี้มีวิญญาณสิงอยู่นะครับซึ่งเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายลงในอพาร์ตเมนต์ที่เป็นหอพักนั่นแหละนะครับ โดยวิญญาณนี้เนี่ยอยากจะอยู่กับพวกของดอนน่าด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่ดอนน่าได้ยินอย่างนั้น ด้วยความใจดีของเด็กผู้หญิงนะครับก็เลยมีความผูกพันกับตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็ยังคงเก็บตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้ แต่หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดครับก็คือ นอกจากมันจะเปลี่ยนท่าทางได้แล้วหรือว่าเปลี่ยนที่เขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนจุดที่มันอยู่โดย ไม่ได้มีใครไปเคลื่อนย้ายมันนะครับ จู่ๆเนี่ยวันหนึ่ง เพื่อนที่มาพักกับเธอนะครับ เข้าใจว่าน่าจะไม่ใช่สองคนที่เป็นนักเรียนประจำห้องนี้นะครับ ก็ถูกจู่โจมโดยอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็เป็นรอยแผลนะครับเลือดซิบเลยนะครับตรงบริเวณหน้าอกนะครับแล้วก็พบว่ามีลักษณะเหมือนกับรอยนิ้วมือเล็กๆนะครับ7นิ้วนะปรากฏอยู่ด้วย หลังจากนั้นครับดอนน่าผู้เป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้ครับก็ได้เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปให้ ผู้เชี่ยวชาญครับสำหรับเรื่องของสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาตินะครับซึ่งคำตอบคราวนี้แตกต่างไปจากเดิมนะครับก็คือ ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้ถูกสิงด้วยวิญญาณของเด็กผู้หญิงครับแต่ว่าเป็นวิญญาณของปีศาจต่างหาก โดยเจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยเข้ามาสิงอยู่ในตุ๊กตานะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าพยายามที่จะอยู่ใกล้ชิดกับเด็กผู้หญิงนะครับเพื่อจะได้เข้ามาสิงร่างของมนุษย์ต่อไป โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็ได้แนะนำให้ดอนน่าเนี่ยทำการล้างความชั่วร้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นี้ซะนะครับ ดอนน่าก็เลยเชิญหลวงพ่อมาทำพิธีนะครับ แล้วก็ตุ๊กตา แอนนาเบลเนี่ย ดอนน่าก็ได้มอบนะครับบนขอร้องให้กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคนเนี่ยรับไปดูแลนะครับ แม้ว่าอพาร์ตเมนต์นี้จะถูกล้างความเฮี้ยนออกไปแล้ว แต่ว่าแอนนาเบลก็ยังคงแผลงฤทธิ์ให้กับ คู่สามีภรรยาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านสิ่งลี้ลับนี่แหละจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียวนะครับ เมื่อขากลับรถเนี่ยเกิดเสียการทรงตัวแล้วก็เข้าโค้งทุกหัวถนน โดยไม่มีสาเหตุนะครับ จนทำให้ ต้องนำแอนนาเบลเนี่ย ไปไว้ที่เบาะหลังแล้วยัดใส่ถุงราดน้ำมนต์เป็นรูปไม้กางเขนเลยนะครับ ก็คือทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย ในปัจจุบันนะครับตุ๊กตาแอนนาเบลเนี่ยก็ได้ถูกขังเอาไว้ในตู้กระจกที่สร้างขึ้นพิเศษนะครับ ในพิพิธภัณฑ์ที่ เป็นการรวบรวมพวกของแปลกของเฮี้ยนของหลอนในพวกนี้นะครับ แต่ว่าจริงอยู่ครับก็ช่วยให้ตุ๊กตาตัวนี้ไม่เพ่นพ่านออกมาข้างนอกได้ แต่ว่าก็ใช่ว่าจะไม่เฮี้ยนซะทีเดียว เพราะว่าเคยมีผู้เที่ยวชมนะครับ เป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่ พูดลบหลู่นะครับ แต่ว่าหลังจากออกไปจากพิพิธภัณฑ์ได้ไม่นานนะครับ คนหนึ่งก็รถคว่ำนะครับ มอเตอร์ไซค์คว่ำเสียชีวิตเลยนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ซ้อนมานี่ก็เจ็บหนักครับ ก็ต้องรักษาตัวอยู่นานทีเดียว จนถึงทุกวันนี้ครับในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงตุ๊กตาตัวนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาสู่ตุ๊กตาอันดับที่1กัน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคน น่าจะคุ้นเคยกับประวัติของมันเพียงแต่อาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับ ตุ๊กตาที่เพื่อนเห็นอยู่นี้มีชื่อว่าโรเบิร์ต เรื่องราวของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นนะครับ เมื่อ พี่เลี้ยงเด็กคนหนึ่งครับได้มอบตุ๊กตาตัวนี้ตุ๊กตาฝูงสูง 3 ฟุตตัวนี้นะครับ ให้กับเด็กที่เขากำลังดูแลอยู่ในปี 1906 นะครับ ซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้ก็ชอบตุ๊กตาตัวนี้มากนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้กับมันว่าโรเบิร์ต ซึ่งเป็นชื่อที่เหมือนกับตัวเด็กคนนี้เองเปียบๆเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าโรเบิร์ตจะชอบตุ๊กตาตัวนี้มากนะครับ แต่เขาเองก็ยังบอกว่าพี่เลี้ยงคนนี้เนี่ยตั้งใจมอบตุ๊กตาตัวนี้พร้อมกับคำสาป เพื่อเป็นการแก้แค้นครอบครัวนี้ที่ใช้งานเธออย่างหนัก เด็กคนนี้ครับก็ได้ใช้เวลาเล่นโรเบิร์ตเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แต่งตัวเหมือนตัวเองนะครับ แล้วก็ มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นจนได้นะครับ นั่นก็คือ ตั้งแต่เด็กคนนี้เนี่ยเริ่มพูดคุยกับตุ๊กตาโรเบิร์ตนะครับ ก็จะมีเสียงพูดกลับมาเป็นเสียงเล็กๆครับ เสียงเบาๆ เพียงแต่ว่าฟังดูก็รู้ว่านี่ต้องไม่ใช่เสียงของเด็กผู้ชายคนนี้แน่ๆ หลังจากนั้นครับข้าวของในบ้านก็เริ่มจะหายนะครับ บางอย่างก็ถึงกับแตกหักเสียหายพังไปเลยทีเดียว แล้วก็ในบางคืนนะครับ พ่อกับแม่เนี่ยก็จะได้ยินเสียงลูกชายของตัวเองครับ กรี๊ดตะโกนออกมาจากห้องตัวเอง เขาก็เลยรีบเข้าไปดูในห้องครับ พบว่าห้องของเขาเนี่ย ของเปลี่ยนที่แบบว่าล้มพังกระจายเละทั้งห้องเลยนะครับ แล้วก็จะมีเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยนั่งอยู่บนเตียงด้วยท่าทางหวาดกลัวแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วเด็กคนนี้ก็ได้บอกกับพ่อแม่ว่าโรเบิร์ตเป็นคนทำ และนอกจากนั้นครับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับเขาบอกว่าเวลาที่เขาเดินผ่านบ้านเนี่ยตอนที่คนในครอบครัวนี้ไม่อยู่นะครับแล้วเขามองเข้าไปที่หน้าต่างของบ้านเขาจะเห็นตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเคลื่อนไหวจากหน้าต่างบานหนึ่งไปอีกบานหนึ่งได้เองนะครับ แล้วก็แขกหลายๆคนที่เข้ามาในบ้านนี้นะครับก็สาบานเลยครับว่า เขาเห็นตุ๊กตาตัวนี้พยักหน้าแล้วก็กระพริบตาได้จริงๆหลังจากนั้นครับผ่านมานานและในปี 1974 นะครับเด็กผู้ชายคนนั้นนะครับที่เคยเป็นเจ้าของตุ๊กตาเนี่ยก็โตขึ้นมาถูกไหมเราก็เสียชีวิตไปนะครับโดยที่ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยถูกเก็บเอาไว้บนห้องใต้หลังคานะครับซึ่ง ก็ตกตุ๊กตาตัวนี้ก็ตกเป็นของเจ้าของรายต่อมาของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งตุ๊กตาตัวนี้ก็เลยกลายเป็น สมบัตินะครับของลูกสาววัย10 ขวบของเจ้าของบ้านคนใหม่นี่เองแต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไปไม่นานครับ ครอบครัวใหม่นี้นะครับก็ได้เจอเหตุการณ์เดียวกันกับครอบครัวของออตโต้ครับก็คือ ลูกสาวของเจ้าของคนใหม่เนี่ยกรีดร้องขึ้นมากลางดึกจะข้าวของกระจัดกระจายครับแล้วก็ ตัวเด็กผู้หญิงนะครับได้บอกว่าโรเบิร์ตพยายามที่จะฆ่าเธอ ในปัจจุบันนี้นะครับตุ๊กตาโรเบิร์ตเนี่ยได้ถูกเก็บเอาไว้ในตู้แก้วนะครับในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันยังคงเฝ้ามองนะครับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อยู่ตลอด แม้ว่าจะถูกเก็บเอาไว้ในตู้กระจกครับแต่ว่า มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่ได้ฟังเมื่อประมาณอันดับที่3นะครับก็คือใครที่พยายามที่จะถ่ายภาพเนี่ย จะมีอาการแปลกๆครับก็คือถ้าเกิดว่ามันพอใจที่จะถ่ายภาพ มันก็จะเอียงคอไปด้านข้างนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอใจเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆก็คือกล้องที่ถ่ายก็จะติดๆดับๆเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับก็คือตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับประวัติของมันดีครับเพราะว่าตุ๊กตาโรเบิร์ตนี้เป็นตุ๊กตาที่เป็นแรงบันดาลใจจากหนังตุ๊กตาผีชักกี้ซึ่ง ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนั่นเอง ทีนี้ก็ครบแล้วนะครับทั้ง 10 อันดับตุ๊กตาที่ผมเตรียมมาให้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะรู้สึกได้ถึงความน่ารักของตุ๊กตานะครับแล้วก็ความสามารถที่มากกว่าตุ๊กตาเฟอร์บี้จะทำได้นะครับก็หวังว่าคืนนี้เพื่อนๆจะฝันดีกอดตุ๊กตาให้แน่นๆนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องของอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกเอาไว้ใต้คลิปได้ผมจะมาอ่านอยู่แล้วนะครับหรือว่า จะเข้ามาบอกในเพจก็ได้นะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ